หมายความว่าวันนี้เป็นวันประกาศว่ามนุษย์มีความสามารถจะพ้นทุกข์ได้โดยไม่ต้องดูหมอ บ่ต้องเบิ่งหมอบ่ต้องเบิ่งหมอ เฮาสิพ้นทุกข์ก็อยู่กับเฮาเฮาสิตกนรกอยู่กับเฮาเอง เฮาสิเป็นแม่งหยังอยู่น้ำเฮาเองเพราะว่าเฮาเป็นผู้บันดาลชีวิตเฮาเฮาเป็นเจ้าของชีวิตแท้ๆไม่มีสิ่งใดจะมาบันดาลเราได้อีก เฮาเกิดมาเป็นคนขี้ร้ายท้ายเป้ก็ย้อนเฮาเอง บ่แม่นผู้ใดสิมาปั่นมาได้สิไปตู้พ่อตู้แม่ก็บ่ได้ หันสิตู้ว่าพ่อแม่ขี้ร้าย บางคนก็ยังงามอยู่พ่อแม่ขี้ร้ายลูกก็งามอยู่ ไปเอาพ่อแม่ของนางสาวไทยมาเปรียบเทียบกับพ่อแม่เราก็ไม่ได้เกินกันกี่มากน้อย แต่ลูกสาวก็ได้เป็นนางงาม บางคนเอาชื่อเป็นเคล็ดบะซื้อจังสีมันบ่คัก ไปเปลี่ยนซื้อใหม่เพิ่นว่าสิเอาซื้อน้ำโชค โอ้ย สิเอาหอดโตอักษรเกิดมือว่านมาเป็นโตน้ำถ้าเราทำกรรมมาไม่ดีถ้าเราเป็นคนที่มี กรรมไม่ดีสร้างอดีตไว้ไม่ดีนี่ ตั้งแต่ซื้อน่ายโชคดีกับไม่มีทางโชคดีได้ดอก ต่อให้เอาพระมานั่งล้อมไว้ คนที่กลั่นแกล้งหลวงพ่ออาจอสภะเถระใช่ไหม สมัยนั้นจับท่านติดคุกพระพุทธาจารย์สมเด็จพุทธาจารย์ ใส่ร้าย คนเหล่านั้นตายโหงเกือบหมด ที่ยังไม่ตายโหงตอนนี้ก็ไปอยู่ในคุก ดูมันจะลายล่าสุดที่ท่านจะเป็นท่านชะลอเกิดเทศหรือไงเนี่ย ที่ใส่ร้ายหลวงพ่ออาจอสภะเถระเรา พูดง่ายๆคือสกัดดาวเด่น อีสานนี่ไม่มีทางได้ขึ้น วงการสงฆ์ของเราก็แปดเปื้อนอย่างนี้ ขนาดว่า วงการสงฆ์ยังแค่นี้ทางโลก ไม่ต้องไปพูดถึงเลย19 จังหวัดพระภาคอีสานเนี่ย 70% นะที่เป็นคิดเป็นปริมาณจำนวนพระเนี่ย บ่มีทางว่าสิได้ขึ้นสมเด็จสังฆราชตายอยู่แค่ชั้นถ้ำ พอง่ายๆว่าคันแม่นเป็นสสก็ตายอยู่แค่ รัฐมนตรีซอยหรือรัฐมนตรีสูงสุดกับรัฐมนตรีกระทรวง อันสิขึ้นเป็นนายกเจ้าจะไปหวัง ก็หาเรื่องใส่ท่านขนาดว่าสมเด็จสังฆราชองค์นั้น รถหวอวิ่งออกก่อนรถตำรวจคุ้มกันรถล้อมหน้าล้อมหลังมันโผล่มาส้นได้อย่างไรตายอลอด นั่นหาเรื่องใส่เล่าหัวโปใหญ่สำตายก่อนมู เป็นพระนะสมเด็จสังฆราช นั่นน่ะตายก่อนเขา เนี่ย นั่นน่ะคือกรรมมันสุกงอมแล้ว นั่งอยู่ก็ตายนอนอยู่ก็ตายยืนอยู่ก็ตายเราจะต้องมีหลักมีเกณฑ์ตรงนี้ พระพุทธศาสนาสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา หลักมันมีอยู่อย่างนี้ อนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดีศาสนาอื่นเขาก็สอน แต่ว่า อนัตตาศาสนาอื่นเขาไม่ได้สอน ศีลสมาธิศาสนาอื่น เขาก็สอน แต่ปัญญาศาสนาอื่นเขาไม่ได้สอน สัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา ศาสนาอื่นเขาก็สอน แต่สจิตตปริโยทปนังศาสนาอื่นเขาไม่ได้สอน เห็นบ่ตัวยอดมันนี่ตัวสุดท้ายนี่ศาสนาพุทธเท่านี่ตัวโดดเด่น ไอน์สไตน์แก เสียชีวิตเมื่อปี 2498 ก่อนหน้านั้นแกบอกว่า If there is any religion that could cope with modern scientific needs for the Buddhism หากจะมีศาสนาใดรับมือได้ กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ศาสนานั้นควรเป็นพุทธศาสนาแกก็ใช้หลักวิเคราะห์ตรงเมื่อกี้ที่พูดมา3ประเด็น ศาสนาพุทธสอนตรงยอดมันตัวที่เขาไม่สอน สมาธิในศาสนาคริสต์ในศาสนามุสลิมก็มี แต่หลักปัญญาหลักวิมุตติของเขาไม่มี ของเฮานี่สูงกว่าหมู่ หลักอนัตตาเนี่ยของเรามีของเขาบ่มีมีแต่อนิจจังทุกขัง นี่อันสองขั้นแรกไม่มีใครทะลุไปได้ครูสุเนศ ซึ่งสอนมาก่อนพระพุทธเจ้าครูทั้งหกก็สอนนี่หลักสองอันเนี่ย แต่ อันหลักสูงยอดของมันนี่ไม่มี If there is any religion that could cope with modern scientific needs would be Buddhism ที่ไอน์สไตน์ยอมรับตรงนี้ แกบอกว่า ถ้าหากแกรู้เรื่องศาสนาพุทธเร็วกว่านี้นะ ระเบิดที่ไปทิ้งญี่ปุ่นไม่เกิดขึ้น สมัยฮิตเลอร์ ฆ่าพวกยิวเพราะยิวนี่เป็นคน IQ สูง เป็นคนหัวการค้า ในโลกนี่12 ล้านคนคนยิว ทั้งหมดนะ12 ล้านคน ที่อยู่ในประเทศยิวแท้ๆมีเพียง3 ล้าน ก็คืออิสราเอล ที่ทะเลาะกับปาเลสไตน์อยู่ตลอดสันติบาตอาหรับตั้งขึ้นเพื่อสกัดกั้นประเทศอิสราเอลประเทศเดียว เอาไม่อยู่รบกันกี่ครั้งกี่หนไม่เคยชนะอิสราเอลได้ คนยิว12ล้านคนนี่ครองโลก 6,000 ล้านคนนี่ครอบโลกเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ขบวนการสื่อสารมวลชนที่นับให้ฟังเมื่อกี้10กว่าบริษัทเนี่ย พันกว่าบริษัทแต่ว่ามี10บริษัทใหญ่ๆที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Natural Electric Sony แล้วก็ Seagram Polygram Turner Time Turner นี่พวกนี้ คนยิวทั้งนั้นครองหมด ที่ไม่ใช่คนยิวครองอยู่เพียงช่องเดียวคือ CNN ของท่านเท็ดเทอร์เนอร์ นอกนั้นคนยิวครองเรียบ <coughs> ไอน์สไตน์นี่ก็เป็นคนยิว ซิกมันฟรอยด์นี่เป็นคนยิว นอสตราดามุสนี่เป็นคนยิว เป็นคนยิวทั้งหมดที่นับมาเนี่ย ทางซิกมันฟรอยด์นี่ก็เป็นเจ้าของทฤษฎี จิต สังเคราะห์เป็น คนสอนเรื่องจิต แต่วิทยาเป็นเจ้าตำรับเป็นคนเก่งที่เขายกย่อง ยิ่งลูกน้องของเขานี่คาร์ลกุสตาฟจุงนี่ ยกย่องให้เป็นเทพเจ้า พอได้มาศึกษาพุทธศาสนาปรับเศร้าไปบีบนวดให้ลูกพี่หมอนี่ มายกย่องพุทธศาสนา As students of comparative religions I believe that Buddhism is the most perfect one the world has ever seen. The philosophy of the Buddha, the theory of evolution and the law of karma. เอาครึ่งเดียวก็พอ เขาบอกว่าในฐานะที่ข้าพเจ้าศึกษาศาสนาเปรียบเทียบคนหนึ่ง As students of comparative religions ในฐานะที่ข้าพเจ้าศึกษาศาสนาเปรียบเทียบคนหนึ่งข้าพเจ้าเชื่อว่าพุทธศาสนาสมบูรณ์มากที่สุด3หลัก ก็คือหนึ่ง The philosophy of the Buddha ไม่หลักปรัชญาของพระพุทธเจ้า The philosophy of the Buddha, the theory of evolutions และ ทฤษฎีวิวัฒนาการ วิวัฒนาการก็คือยกคนธรรมดาขึ้นเป็นพระอรหันต์เนี่ย ยกคนดิบๆนี่แหละขึ้นเป็นพระโสดาบันขึ้นเป็นพระสกทาคามีขึ้นเป็นอนาคามีขึ้นเป็นอรหันต์ พอเป็นอรหันต์แล้วก็คนเก่าๆนั่นแหละนั่งกินเข่าอยู่นั่นนะ แต่ว่าใจมันโมแมนคนเก่าแล้วมันเป็นใจดวงใหม่ And the law of กรรมและกฎแห่งกรรมสามกฎนี่พุทธศาสนาเหนือศาสนาอื่นอย่างห่างไกล And the law of กรรม were far superior to any other creed เหนือจากศาสนาอื่นอย่างเทียบกันไม่ได้ ที่ได้วกแวะมาตรงนี้เพื่อให้เห็นความโดดเด่นของพุทธศาสนา ไม่มีเจตนาที่จะยกตรงนี้บางทีมัน ข้อมูลมันน่าเสนอก็เสริมไป อยากจะเล่าให้ฟังว่ายิวเก่งแค่ไหน ไอน์สไตน์หนีลัทธิฮิตเลอร์ช่วงนั้นปี 2487-88 หนีไปอยู่อเมริกา เกือบจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ฮิตเลอร์ขนพวกยิวไปฆ่า ไปเผาเป็นหมื่นละ700-800โอ้ย 7-8 พันขออภัย 7-8 พันคน เกือบวันละหมื่นที่ค่ายสวิตเอา โดยมีนายแพทย์โจเซฟเมงเกเลซึ่งเป็นมือขวาของฮิตเลอร์ เป็นคนคอยคัดสรรพันธุ์มนุษย์ พันธุ์ใดสิเอาไปขนพื้นพันธุ์ใดสิเอาไป พาพิสูจน์เป็นๆเพื่อสิศึกษาในวงการแพทย์ พันธุ์ใดสิเอาไป ทำงานเฮ็ดอาหาร แล้วก็ส่วนใดสิคัดขาทิมภายในมือนี้เลย นี่ ฮิตเลอร์ก็ไอน์สไตน์ก็หนีลัทธิของฮิตเลอร์นี่ไปอยู่ที่อเมริกา ปีนั้นท่านทรูแมนขึ้น เป็นประธานาธิบดีของอเมริกาแบบฟลุก เพราะว่าท่าน <coughs> คนที่เป็นก่อนทรูแมนนั่น แกเป็นโรคมะเร็ง ตายลงกับทันหัน หมอนี่ก็เลยขึ้นแบบฟลุกๆเป็นลูกชาวนานะทรูแมน กำลังนั่งวอร์มรัฐบาลชุดใหม่อยู่ก็พอดีมี ต้นห้องไปส่งหนังสือให้เป็นจดหมายฉบับหนึ่ง สมัยนั้นรัฐมนตรีกลาโหมของอเมริกาชื่อว่าท่านสติมสัน หลังจากเลิกประชุมก็เปิดจดหมายออกอ่าน พอเปิดจดหมายออกอ่านปั๊บสูตรนั้นมันเป็นสูตรทำระเบิดปรมาณู อันนั้นก็ยังไม่แปลกเท่ากับลายเซ็นของเจ้าของจดหมาย พอรู้ว่าเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จดหมายหลุดมือเลย โอ้ยพ่อนักปราชญ์โลกแล้วเด้อบัดนี้ จดหมายหลุดมือเลย เจอของจริงแล้วทรูแมนก็เลยตั้งทีมหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าแมนฮัตตัน ทำระเบิดปรมาณู เกาะนี้ก็เลยเรียกว่าเกาะแมนฮัตตัน ซึ่งก็คือมหานครนิวยอร์กตรงที่เขาชนตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เมื่อ 11 กันยายนปี 2544 นั่นเอง ตรงนั้นเป็นที่ทำระเบิดปรมาณู ทำเสร็จแล้วขนมาทิ้งที่ญี่ปุ่น 6 และ 9 สิงหาคม 2488 14 สิงหาคมจักรพรรดิญี่ปุ่นก็ สั่งถอนทหารกลับหมดและ 15 ก็ยกธงขาวสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ไอน์สไตน์มาคิดถึงตรงนี้ นอนน้ำตาไหลก่อนสิ้นชีวิตว่า เขาได้ทำลายชีวิตมนุษย์ไปมาก ปัญญาของมนุษย์เอาไปรับใช้ในเรื่องไม่เป็นประโยชน์ เขาบอกว่าถึงมันจะทำให้โลกสงบด้วยชีวิตคนมากมายขนาดนี้มันไม่คุ้ม ปัจจุบันนี้เรากำลังเอาภูมิปัญญาไปรับใช้กิเลสมาก เมื่อวาน เมื่อวันซืน มีโอกาสได้ พักวันหนึ่งเดือนนี้ว่างวันเดียววันที่21ก็แวะไปที่วัด มีโอกาสได้ยืนสังเกตดูศาลาที่บ้านเป็นศาลาหลังใหญ่หลังเดียว ที่เขาสร้างมาแต่ปี2526ที่บ้านอาตมา ก็มองดูหลังคามันโอ้มันก็ยังดี อยู่ นั่นคือสังกะสีรุ่นเก่า สังกะสีรุ่นเก่าเมื่อ2526คืนหลังไปโน่น ภูมิปัญญายังไม่ถูกนำมารับใช้กิเลสมาก สังกะสีรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เราซื้อสัก5 ปีนี้มันจะแดงเคลอะแล้ว ขึ้นเคลอะแล้ว เพราะมันเอาพวกวิศวกรเหล่านี้มา ใช้แผนว่าจะทำยังไงให้มันผุมันพังเร็วๆสิได้ไปซื้อใหม่ไว้ บางกับบาง บ่มีคุณภาพทุกสิ่งทุกอย่างถูกนำไปรับใช้กิเลส ขวดน้ำเฮานี่มันสิน้อยลงเรื่อยบ่นี่ต่อไป สิน้อยลงเรื่อยมันเสียดแอลกิ้วเข้าไปเรื่อย มันเสีย อาตมาเคยไป สมัยยังไม่บวชก็เคยเจอแต่มันจิตคนบกพร่องลงเนี่ยมันเริ่มมาตั้งนานแล้วล่ะ จิตมันบ่เต็ม สมัยเราเนี่ยรุ่น โยมพี่โยมพ่อโยมแม่เนี่ย ไปหาขายน้ำอ้อย หาซื้อ ข้าวปุ้นข้าวละซองเนาะ เราตำข้าวปุ้นสมัยก่อนก็ตำ ใส่ครกปัจจุบันอยากเจอครกอันนี้เหลือเกิน ไม่เห็นหน้าครกอันนี้หลายปีมาแล้ว ไม่ทราบว่าพิพิธภัณฑ์ไหนเขาเก็บไว้บ้าง ใครเจอก็โทรมาบอกด้วย อันครกใหญ่เนี่ย ไปถามหาบ้านไหนเผาถิ่มเบิดแล้ว ทำยังไงเราจะมีบุญวาสนาได้เห็นครกอันนี้ ข้าวปุ้นเฮาสมัยก่อนซื้อบาทหนึ่ง กินบ่เบิดได้คนหนึ่ง กินบ่เบิดได้ บาทหนึ่งนี่กินไม่หมดนะทั้งถั่วทั้งอะไรนั่นแหละ เขาใส่ถ้วยขายบอกไง หลังจากนั้นมามันก็ คอยหน่อยลงหน่อยลง เหลือติ้วหนึ่งหม้อสมือนี่ เหลือติ้วหนึ่งบางๆแล้วก็ยังหยุมให้มันพองขึ้นมา เอามือหยุมอยู่นั่นแหละให้มันพองคือผมหยอง น้ำซ้ำไอ้ชามที่เรามองเห็นน่ะมันเป็นชามก้นนูน นี่คือวิวัฒนาการของกิเลส คันแม่นผู้ใดแนมบ่เห็นภาพพจน์ก็จักสิว่าปึกส่ำไหนต่อไป นี่คือวิวัฒนาการของภูมิปัญญาเอาไปรับใช้กิเลสของจริงตัวจริงเสียงจริง ถ้วยก้นก็โน่นขึ้นมาแห้งมาหยมให้มันหยอง10 บาทสดค่ำหนึ่งเบิด บ่เหลือ สมัยก่อนบาทหนึ่งกินบ่เบิด กินบ่เบิด เดี๋ยวนี้นี่โอ้ยพ่อแม่ ข้าวหลามมองๆเนี่ยแม่นว่าก้นมันนั่นยาวกว่าทั้งปาก ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ข้าวหลามเนี่ยนะ แต่มามองเห็นแล้วมันสงสารเขาเหลือเกินโอ้ยสงสารสงสารสงสารกว่าคนขอทานเห็นคนแบบนี้แต่มาสงสารมาก สงสารว่าจิตใจเขาทำไมมันจึงลึกขนาดนั้น สิเอามังหยังไปจกไปสาวไปโดใส่จังสิของใจเขาขึ้นมาได้ มันอยู่เลิกแห้งโหดมันอยู่นรกขุมใดมัน จิตใจมันโลภไปรับใช้กิเลสมากเล่ห์เหลี่ยมกลโกงสารพัด บ่โกงอันนึงก็โกงอันนึง นี่เป็นที่มาของค้อนปอน8 ปอนด์ทุบรถยี่ห้อไหนวันฮอนด้าบ่ ค้อนปอนวดนำมาว่าสัน จึงเจอของจริง พอดีให้สคบช่วยเคลียร์ บริษัทก็ซื้อคืน สูงสุดก็แค่นั้นแต่ที่แน่ผู้บริโภคคนอื่นอีกล่ะ ยังเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่อีก ถนนหนทางเขาทำให้ประชาชนได้สัญจรไปมาให้เกิดความสะดวก ให้นำคนป่วยไปโรงพยาบาล ได้ทันอกทันใจให้นำแม่มารไปออกลูกให้มันคล่องแคล่วว่องไว ก็มาโกงหินโกงทรายกินหินกินทราย มันก็เป็นหลุมเป็นบ่อบางทีไปออกลูกตามถนนก็มีส่วนมันตกหลุมเธอนึงลูกแตกปวดออกมา โอ้ยไปออกลูกบูชาความล้มเหลวทางจิตใจของคนส่วนหนึ่ง นี่คือระบบภูมิคุ้มกันในเรื่องของศีลสมาธิปัญญามันบกพร่องไปจิตมันบ่อ้วนบ่เต็ม ย่างก็ไปในตลาดบ่เนี่ย ไอ้พ่อกองบักสม แต่มาเนี่ยมันจะเกิดมาจังนี้จะเกิดมาท่านคนก็ขักแนเอาเถอะ ทุกเรื่องทุกราวเลยแนมไปบนไหนเนี่ยมันทันไปหมดจริงๆนะบางทีไม่ขออภัยไม่ใช่ยกตัวเอง นั่งเตือนในโห่เลย เขาชั่งของเนี่ยบางทีเราไม่มองมือนะบางทีมือมันกดเราต้องมอง มือมันด้วย กดตาสั่งลงอ่ะเห็นบางแห่งเห็น บางทีมันไม่ถึงกิโล แต่เราไปมองแต่นั่นนะมองไอ้เข็มเราไม่มองมือเขาข้างบน มันซอยกดลง และไอ้ส้มนั่นน่ะข้างหน้ามันเป็นส้มหวานจริงแต่เขาขายเขาไม่ได้ขายข้างหน้าขายข้างหลัง ไอ้ที่มันผสมอ่ะ บักขามหวาน3 กิโลร้อยจะไปซื้อรถ เจอของจริงเลยแหละ มันสีหวานอยู่มั่งยัก3 หน่วย นี่คือความล้มเหลวของเอาภูมิปัญญาไปรับใช้กิเลสมันก็ไปสรรหาแต่เรื่องที่ทำยังไงให้มันโกงขึ้นมาได้ นักวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นคนเก่งและวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ หรือวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ Natural Science หรือ วิทยาศาสตร์บริสุทธิ์เนี่ย เขาก็บอกว่าเขามีหน้าที่ค้นเฉยๆแต่พวกคุณนี่ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เอง รถน่ะก็แมนยูยี่ห้อนั่น แต่ว่าอะไรมันทั้งในซ่อนมกเม็ด วิทยุน่ะก็แมนยูโตมันยี่ห้อนะแต่ว่าทั้งในใส่มันมกเม็ดคอมพิวเตอร์น่ะก็แมนยูยี่ห้อนี่ แต่ว่ามาเราใส่ยังบ่ได้ไม่มีสเปคเลยสสอภิปรายกันเรื่องนี้ ไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นตั้งแต่เมืองไทยเราจะ เอาเรื่องเทคโนโลยีเข้ามา ใช้ตามมาตรา 67 ที่ได้พูดถึงเมื่อคืน พระราชบัญญัติการศึกษา 2542 มาตรา 67 ที่บอกว่ารัฐบาล ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำเทคโนโลยีมาสร้าง หลักสูตรมาเอื้ออำนวยหลักสูตรการศึกษา แต่ในขณะเดียวกันบัดนี้โอ้ย โหว่าเขาสิเฮ็ดจังสิไปคิดหาเลยได้ว่าสิโกงบนไหนเนาะกูสิโกงบนไหนเนาะ นอนคิดเบิดคืน นี่ ก็หวังแต่ที่จะโกงมันไม่มีความจริงใจอะไรเลย เขาบอกว่าถ้าคนแขกไปพักโรงแรมเนี่ยให้ระวัง เวลาคนแขกเช็คเอาท์ออกไปจากโรงแรมนั้นให้ตรวจสิ่งแรกก็คือเหล้าในขวด ขวดที่ไปตั้งโชว์อยู่นั่น มันมีโชว์ทุกห้องไอ้เหล้าอย่างเงี้ยแต่มาก็เห็นเคยไปพักโรงแรมในต่างประเทศหลาย หลายแห่งเพราะมันบางประเทศมันไม่มีวัดเด้ ไปที่อินโดนีเซียเนี่ย ไปที่เกาะบาหลีอย่างเงี้ย ไม่มีวัดผู้ใดพักโรงแรม เขาจะมีเหล้านอกโชว์ไว้ ตั้งไว้นั้นเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอก ถ้าพวกแขกไปพักกันเปิดกินจนเบิดเอาน้ำให้ไว้ <laughs> พวกแขก ไอ้โทรทัศน์ในห้องเขามันถอดเอาเครื่องไปเบิด แต่ของโรงแรมมาแต่ยั่งอยู่ มันถอดเอาเครื่องในไปหมด ถ้าคอมพิวเตอร์ก็เอาพวก CPU มันไปหมด เหลือแต่ตัวมันตัวถังมัน คนก็ไม่รู้ได้คิดว่ามันยังเหลืออยู่หมอขึ้นไปหลังไปกุมเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งบ่ติดแล้วก็มันเอาใส่ไปเบิดล่ะ เจ้าของโรงแรมก็บ่ฮู้เขาโทรลงไปเอิ้น โทรศัพท์ลงไปเรียกว่า โทรทัศน์ในห้องฉันมีปัญหาห้องน้ำฉันมีปัญหาเขาจะบอก number ไว้ว่าเรามีปัญหาอะไรเราจะโทรไปจุดไหน ถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็พอรู้อยู่หรอกว่าเขาหมายถึงอะไร ปรากฏว่าเจ้าของ โรงแรมวิ่งขึ้นมาเธอเลอทาราเมื่อเปิดบางยังบ่มีบางอย่างแล้ว นี่คือ จิตมันพร่องมาก อูโนโลโกโลกพร่องอยู่เป็นนิจตัณหาทาโสจึงต้องตกเป็นทาสแห่งตัณหา บางคนเกิดเป็นลูกเศรษฐีถือเขากันแก่งไปออกลูกอยู่โรงพยาบาล เขาไปซับลูกกัน เจ้าของกำลังสลบสลายอยู่เขาเอาลูกไปอาบน้ำอุ่นเอาเด็กหน่อยคนหนึ่งอีมาสลับ เรื่องจริงเกิดขึ้นพวกนี้เขากันแกล้ง สิ่งที่เป็นของปลอม ที่ใช้ได้อยู่อย่างเดียวปัจจุบันคงจะเป็นฟันมั้ง แล้วก็แพงซะด้วย ฟันปลอม นอกนั้นของแท้ๆก็ยังปลอม <laughs> ไอ้ของปลอมนี่ มันก็มีปลอมไปอีกนะ ฟันปลอมปลอมก็มี ฟันปลอมปลอมก็คือมันไม่ผสมซิลิคอน ได้สัดส่วน ให้มันหักเร็วๆสิเดี๋ยวไปใส่ดู นี่คือเอาภูมิปัญญาไปรับใช้เรื่องของกิเลสเป็นเงินเป็นทองทั้งหมด ขายบักทั่วให้เขาก็บอกขายดีๆเลยเอาหน่วยเนาๆยัดใส่ทั้งใน นี่ที่พูดมาทั้งหมดนี่มัน ยังไม่ได้เข้าเรื่อง ยังคุยกันก่อน เฮ็ดจะได้น้อเฮ็ดจะได้น้อ โลกเฮาจังสิเอาธรรมกลับมาได้ ว่าจะพูดเรื่องกรรมนั่นแหละตั้งใจว่าจะพูดเรื่องกรรมก็คงจะไม่หนีไม่พ้นเรื่องเนี้ย มันมีส่วนจริงๆมันก็อยู่ในประเด็นซะด้วย ชวนคุยเล่นๆเบื้องต้นเนี่ยมันก็อยู่ในประเด็นเรื่องนี้แหละ เกิดมาก็เป็นคนบกพร่องแขนขาลีบ ก็มีบางคนเป็นโปลิโอตลอดไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี นี่มีร้านหนึ่ง เป็นร้านโรงสีใหญ่อาตมายกตัวอย่างบ่อยเรื่องนี้ แต่คงจะไม่กล้าพาดพิงบอกว่าเป็นโรงสีระดับพันล้าน โรงสีซื้อข้าวเปลือก อยู่ในจังหวัดสุรินทร์แล้วนี่แหละ อาตมาไปขอแกลบก็ไปเห็น นั่งน้ำลายเหยหยวดหยวดอยู่ ว่ามันลูกผู้ใดนี่เขาโซเฟอร์โอ้ยนั่นแหละลูกเฒ่าแก่พุ่นนะ นั่นน่ะลูกเฒ่าแก่พุ่นนะ ลูกเฒ่าแก่ลงสีนี่บอก ขับพุ่น โอ้ย นั่งคือปลาดุกติดเบ็ด งึบงับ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 อยู่น้ำลายไหลเยือดจุดจุด นี่คือกรรม เฮาโกงเขาโกงตาช่างแน่โกงเงินโกงทองแน่เช็คเด้งแน่หยังแน่ สารพัดมันเกิดมาก็เป็นคนปัญญาอ่อน เราไม่ได้มาเป็นปัญญาบารมีมา มันจึงสอดคล้องกันเนี่ยเรื่องทานศีลภาวนามันมีส่วน คนบางคนเนี่ยสมัยที่คุณ 2531 มั้งคุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกแกได้เป็น นางงามจักรวาลเป็นนางสาวไทย เขาเอามาเป็นพรีเซนเตอร์ ของบริษัทปาโมลิฟ ดึงมา ปุ๋ยแกก็บอกว่าอยากสวยเหมือนปุ๋ย ต้องใช้ปาโมลิฟสิคะ <laughs> เด็กบ้านเราไปซื้อมาไว้คนละโหล แต่มาก็มองสงสารมาก ขี้ลายปาน บ่มีแนวเปรียบขี้ลายแห้ง <laughs> ชนิดที่ว่าเดินผ่านป่าดอก <laughs> ไม้นี่เหี่ยวเป็นแถว ขี้ลายจนปานปุ่นไป อยากงามเหมือนเขา สมัยนั้นก็ยังคิดอยู่ในใจว่าอย่าว่าแต่ถูเราอีหลาเอ้ยว่า มันจะต้มกินหมดละ3 ก้อน <laughs> คือสิบ่มีงามละศาสตร์นี่ มันก็ยังติดสารแฝงเขาจนได้ บางคนไปตั้งชื่อลูกปีสมัยนั้นเด็กผู้หญิงชื่อปุ๋ยนี่เยอะมากชื่อเล่นนะ